ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้เราจะมาแจกคอมโบนักแข่งนะครับเนาะที่หลายคนขอมานะครับก็คือแบบว่าพี่แจกคอมโบนักแข่งหน่อยพี่เอาคอมโบนักแข่งมาแจกหน่อยนะครับตอนที่เขาเล่นอีสปอร์ตหรือว่าตอนที่เขาเล่นแข่งขันกันนะครับเนาะเอามาแจกหน่อยพี่นะครับวันนี้ก็เลยแบบว่าได้คอมโบนักแข่งมานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของคอมโบเดอะคูดนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าคนนี้นะครับถ้าพูดไปนะครับทุกคนรู้แน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าคนนี้นะครับเนาะเป็นนักแข่งที่แบบว่าในตำนานเลยนะครับวันนี้พี่ก็เลยแบบว่าเอาคอมโบของเขานะครับเนาะมาให้ทุกคนได้เล่นกันนะครับเนาะและเป็นคอมโบที่หลายๆคนนะครับเนาะก็คืออาจจะลืมกันไปแล้วนะครับเพราะว่าคอมโบตัวนี้นะครับเนาะมีการปรับเปลี่ยนใหม่หรือว่ามีการใช้ใหม่ที่แบบว่าโคตรโหดเลยนะครับทุกคนและที่สำคัญนะครับเนาะก็คือคอมโบตัวนี้นะครับเนาะยังจะมีทางด้านของตัวละครที่ปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดด้วยนะครับเนาะก็แน่อยู่นอนอยู่แล้วนะครับก็คือการปรับเปลี่ยนคอมโบใหม่ทั้งหมดนะครับเนาะก็จะเป็นข่าวดีสำหรับคนที่แบบว่าคอมโบไม่เป็นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนอันนี้นะครับเป็นคอมโบนักแข่งนะครับตัวแรกนะครับก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็คือเป็นตัววูฟฟ่านะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนก็ถือว่าตัวนี้นะครับเนาะจะช่วยเรื่องนะครับเนาะก็คือเพิ่มความเสียหายนะครับทุกคนก็คือแบบว่าเพิ่มความเสียหายในการยิงนะครับเนาะพูดง่ายๆก็คือตัวนี้มันจะยิงแรงมากๆนะครับเนาะและทำให้ศัตรูนะครับเนาะเจ็บหนักที่สุดนะครับเนาะแล้วก็ทำให้ศัตรูนะครับเนาะก็คือถูกยิงหัวนะครับทุกคนจะยิงแบบว่าเม็ดเดียวแตกเลยนะครับสำหรับคอมโบตัวนี้นะครับเนาะก็สร้างความเสียหายยิงหัวนั่นแหละนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะต่อมาเป็นทางด้านของตัวละครโคโน่นะครับสำหรับตัวละครโคโน่นะครับจะสร้างโล่ขึ้นมานะครับเนาะกำบังเรานะครับเวลาเราพันยานะครับเนาะหรือว่าหลบศัตรูหรือว่า 4-1 อะไรประมาณนี้นะครับก็เอาลงได้แบบชิวๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับสกิลโคโน่ทุกคนก็น่าจะรู้ดีนะครับว่า patch ใหม่มีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับมีการ nerf ให้เก่งขึ้นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่ามีการ buff นะครับไม่ใช่การ nerf นะครับมีการ buff ให้เก่งขึ้นนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็คือเคลลี่นะครับเนาะตัวนี้นะครับจะช่วยในเรื่องของวิ่งไวนะครับเนาะก็คือแบบว่า โคตรสุดเลยนะครับทุกคนก็คือปัจจุบันมีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับวิ่งได้เร็วขึ้นนะครับเนาะก็ถือว่าเมื่อเราหยุดวิ่งนะครับเนาะเราก็จะสามารถยิงแรงขึ้นด้วยนะครับทุกคนก็ถือว่าสกิลตัวนี้นะครับเนาะจะไปกับคอมโบกับ2สกิลที่ผ่านมาเมื่อกี้เลยนะครับก็วิ่งไปแล้วนะครับเนาะยิงหัวได้แรงนะครับเพิ่มอัตราการยิงนะครับแล้วก็มีโล่กำบังให้เราด้วยนะครับเนาะแถม ถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้สไตล์การ mark นะครับก็คือคนที่เล่นโซโล่หรือว่าอยาก support เพื่อนไปในตัวนะครับก็ skill สุดท้ายก็เป็นทางด้านของโมโคนะครับจะช่วยการ mark นะครับเนาะแล้วก็จะไป combo กับ skill ที่1นะครับเนาะบูฟ่าด้วยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับพี่ก็เลยแบบว่ามีผล test ให้ดูนะครับเนาะว่ามันเป็นยังไงอะไรประมาณไหนนะครับเนาะมันดีหรือเปล่านะครับทุกคนมาเรามาเริ่ม test กันเลยดีกว่านะครับอันนี้ก็เป็นเกมแรกของพี่วันนี้นะครับเนาะก็ถือว่าจะได้ที่1ไม่ได้ที่1ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราอัดแบบ real ๆเลยนะครับทุกคนมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับทุกคนนี่นะครับมีตัวอยู่ตรงนี้1ตัวนะครับก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ายิงหัวโคตรแรงนะครับเนาะนี่เลยนะครับสายดึงหัวห้ามพลาดเลยนะครับทุกคนก็ down ไป1นะครับเนาะและมันก็จะช่วยในการ mark ด้วยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่า skill ตัวนี้ถามว่ามันเหมาะกับสายไหนนะครับเนาะมันเหมาะกับแบบว่าสายที่ดึงหัวนะครับและสายที่เข้าชาร์จนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเพราะว่า skill นะครับก็คือมันพร้อมที่จะเข้าชาร์จตลอดเวลาเลยนะครับเนาะไม่มี cooldown เลยนะครับนอกจากโคโน่นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าพี่ได้ kill แรกไปตั้งแต่ต้นเกมก็คือดีแล้วนะครับเนาะตอนนี้นะครับทุกคนและยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะเดินทางมีแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนก็มาเจอคนอยู่จุดนี้อีกนะครับทุกคนและเขาก็อยู่ตรงนี้นะครับเนาะแต่เราไม่สนใจนะครับเพราะว่าวงกำลังบีบนะครับทุกคนตอนนี้นะครับวงบีบมันหนักเลยนะครับแต่มาเจอตรงนี้นะครับเรียบร้อยนะครับ down ไป1นะครับทุกคนและตรงนี้อีก1นะครับเรียบร้อยนะครับก็ได้ไป2โคตรแรงนะครับขนาดอัดตัวนะครับก็คือโคตรแรงเลยนะครับทุกคนนี่นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าได้แบบเรื่อยๆเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ skill นะครับเรียกได้ว่ายืนวัดก็ได้นะครับเนาะยิงหัวก็แรงนะครับแล้วก็อัตรายิงก็รัวนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็ได้ไปอีก1 kill นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเราได้จากจุดนี้นะครับเรียกได้ว่า3 kill กันไปเลยนะครับเนาะก็ถือว่าแรงพอสมควรแล้วก็ดีพอสมควรนะครับทุกคนแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะวิ่งมาอีกแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนแล้วพี่ก็มาเจอตัวอีกแล้วนะครับอยู่ตรงนี้นะครับเนาะก็นี่เลยนะครับเนาะกดไปแบบรัวๆเลยแล้วกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ยัดไปเลยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับปืนไฟนะครับทุกคนนี่เลยนะครับตอนนี้เขาเจ็บหนักมากๆแล้วนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เรียบร้อยนะครับก็คือดาวไป1แล้วตอนนี้นะครับก็ถือว่าเข้าชาร์จเลยแล้วกันนะครับและเพื่อนของเขานะครับตอนนี้ก็มีการตั้ง ice wall นะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า ต้องได้ชาร์จอย่างเดียวแล้วนะครับตอนนี้นะครับน้องต้องปาระเบิดไปตรงนี้นะครับตายหรือเปล่านะครับโอ้โหไม่โดนนะครับหลบไปทางไหนนะครับทุกคนก็คือนี่นะครับน้องเขาอยู่มุมนั้นนะครับทุกคนพี่จะโอ้โหเรียบร้อยนะครับพี่เรียบร้อยเลยนะครับตอนนี้นะครับทุกคนก็คือตอนนี้นะครับเราเรียบร้อยไปแล้วและเพื่อนเราก็มาซุปทันจังหวะนี้นะครับเนาะพี่ก็จะตั้งลำประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่า skill โคโนมันดีอย่างนี้นี่เองนะครับเนาะก็ได้มา1 kill แล้วนะครับเนาะแล้วก็จังหวะนี้โดดปัดขวาเพื่อหวังผลนะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าได้มาอีก2 kill นะครับเนาะก็ถือว่า skill โคตรดีนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะและ ปัจจุบันกิจกรรม 8 ปีนะครับมีการเด้งเลื่อนให้ด้วยนะครับน้องก็ถือว่าโคตรดีนะครับและพยายามวิ่งเข้าวงตอนนี้นะครับทุกคนก็เหลือแค่อีก 5 ตัวสุดท้ายนะครับน้องก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับและด้านซ้ายตอนนี้นะครับก็มีการปะทะกันแล้วนะครับทุกคนนี่นะครับก็เสือกเลยแล้วกันนะครับน้องมาดูแล้วกันนะครับว่าเราเสือกเราจะได้อะไรนะครับโอ้โหไม่ได้อะไรเลยนะครับทุกคนก็คือไม่เป็นไรนะครับเนาะแล้วเราก็จะวิ่งเข้าวงตรงนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับเหลือ 2-2 หรือว่าเหลือคนละทีมแล้วนะครับทุกคนนี่นะครับเนาะจุดนี้มีมาขึ้นนะครับทุกคนเราจะยิงหัวโอ้โหเข้าหัวพี่1เม็ดนะครับเรียบร้อยนะครับถ้าเข้าหัวแบบนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับโนว่าพี่พยายามสอนทุกคนดึงหัวนะครับก็เพราะเห็นนี่เลยนะครับ skin ปืนพี่นะครับเป็น AK เป็นแบบว่าโคตรแรงเลยนะครับเนาะแต่ก็ไม่สู้ skin ปืนดึงหัวนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ขัวที่ 2 ไปนะครับทุกคนสำหรับ skill หรือว่าคอมโบนี้นะครับถามว่าดีไหมดีแน่นอนนะครับประมาณ8/10นะครับเนาะถ้าให้คะแนนนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับคอมโบดีๆคอมโบเด็ดๆนะครับเนาะวันนี้ก็มีมาแจกประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้คอมโบนะครับเนาะวันนี้ก็มาแจกให้แล้วนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับจะเป็นคลิปแบบไหนอะไรไงนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย